สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่า ตัวประกันกับนักโทษเทวดาเพิ่มแต้มลบให้กับรัฐบาล เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เกือบลืมไปแล้วนะครับว่าเวลานี้เนี่ยเรายังมีตัวประกันที่เป็นคนไทยติดอยู่ในสงครามที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งจนถึงวันนี้ก็สามสิบกว่าวันแล้วนะครับ อันนั้นไปที่อิสราเอล แต่ว่าล่าสุดครับยังมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องกลายเป็นตัวประกันเหมือนกันแต่เป็นสงครามที่เริ่มเข้าขั้นจะเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ที่พูดถึงนี้กำลังหมายถึงพม่าหรือว่าเมียนมา ซึ่งตามข่าวเนี่ยบอกว่าติดอยู่ที่เมืองเล่าก่ายซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษโกก้าง อยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉานประเทศเมียนมาติดกับชายแดนพม่ากับจีนและกลายเป็นพื้นที่สู้รบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มของรัฐบาลทหารพม่าซึ่งคาดว่าจะมีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่นั่นเนี่ยสองร้อยหกสิบคนด้วยกัน กรณีของคนไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันที่พม่าเนี่ยนะครับ ตามรายงานข่าวบอกว่าส่วนใหญ่จะถูกหลอกให้ไปทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ ล่าสุดจากการประสานงานเนี่ยยืนยันว่าสามารถช่วยเหลือออกมาได้แล้วชุดแรกประมาณสี่สิบคนด้วยกันและจะถูกนำตัวมาส่งที่ชายแดนไทยบริเวณจังหวัดท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมาจากนั้นเนี่ยก็จะข้ามมาอย่างฝั่งไทย ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับมั่นใจได้ว่าคนไทยกลุ่มแรกจะเดินทางมาถึงประเทศไทยภายในวันที่สิบหกหรือไม่ก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แหละครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับนายชัยวัชรงค์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่าในเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและก็ความคืบหน้าล่าสุดทางกองทัพบกได้เตรียมแผนที่จะรับคนไทยทั้งสี่สิบเอ็ดคนโดยคาดว่าจะสามารถส่งตัวกลับมาประเทศไทยได้ราววันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ แผนการรับตัวคนไทยจำนวนสี่สิบเอ็ดคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของทหารว้ากองทัพบกได้ใช้กลไกความร่วมมือด้านการทหารผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือที่เรียกกันว่า ที บี ซี ซึ่งย่อมาจาก Township Border Committee มีการประสานขอให้ทหารว้าเนี่ยเคลื่อนย้ายคนไทยกลุ่มนี้จากเมืองหนานเติ้งมาส่งมอบให้กับทหารเมียนมาในพื้นที่จังหวัดเชียงตุง และพม่าเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนย้ายคนไทยกลุ่มนี้เอามาไว้ที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับฝ่ายพม่าเองเนี่ยยืนยันว่าสามารถส่งตัวคนไทยกลุ่มนี้มาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเร็วที่สุดคือวันที่สิบหกพฤศจิกายน แล้วก็อย่างช้าเนี่ยไม่เกินวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับก่อนที่คณะกรรมการ ที บี ซี ฝ่ายไทยเนี่ยจะเข้าไปรับตัวมายังพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับ ส่วนคนไทยที่ยังอยู่ที่เมืองเล่าก่ายเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังอยู่ระหว่างการประสานกับทางพม่าแล้วก็ทางการจีนนะครับเพื่อขอรับตัวคนไทยกลุ่มนี้เดินทางกลับประเทศให้เร็วที่สุดนะครับพร้อมกับมีการประสานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการอพยพคนไทยออกมายังพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ได้เร็วที่สุด ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อวางแผนความเป็นไปได้ในการเคลื่อนย้ายคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่เนี่ยให้สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้นะครับ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สาม ได้ดำเนินการรับคนไทยจำนวน สี่สิบเอ็ด คนณจุดผ่านแดนถาวรที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตลอดจนมีการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องมีด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สายรับผิดชอบในการดำเนินกรรมวิธีตรวจคนเข้าเมือง โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชของกองทัพบกรับผิดชอบดูแลเรื่องสุขภาพและการรักษาพยาบาลมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดรับผิดชอบในเรื่องที่พักคอยและอาหาร แล้วก็ได้ส่งต่อให้กับสำนักงานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป กองทัพบกเนี่ยคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของคนไทยเป็นหลักนะครับสำหรับแผนปฏิบัติการต่อไปกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบก กระทรวงการต่างประเทศและทุกภาคส่วนเนี่ยจะมีการบูรณาการประสานการปฏิบัติการอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องในทุกมิตินะครับรวมทั้งจะมีการติดตามและก็ประเมินสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อวางแผนความเป็นไปได้ในการเคลื่อนย้ายคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่เมืองเล่าก่ายซึ่งมีอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าคน ให้ได้กลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพต่อไปนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่คนไทยเราถูกจับเป็นตัวประกันที่ประเทศพม่า รายงานมีเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศพม่าเนี่ยเริ่มที่จะลุกลามและก็บานปลายจนใกล้เคียงกับคำว่าสงครามกลางเมืองเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับ ซึ่งคนไทยที่ยังอยู่ในพื้นที่สู้รบ หรืออาจจะตกเป็นตัวประกันยังไม่แน่ชัดนัก แต่ถึงอย่างไรเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในพื้นที่อันตรายอยู่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือให้กลับบ้านมาทั้งหมดตามข่าวเนี่ยบอกว่ายังเหลืออีกเป็นจำนวนสองร้อยกว่าคนด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูกรณีของคนไทยที่ต้องตกเป็นตัวประกัน ที่ประเทศอิสราเอลซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยแทบจะไม่มีข่าวคราวหรือความเคลื่อนไหว ในการให้ความช่วยเหลือจากทางการออกมาเลยนะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งระยะหลังๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็น action ของนายปานปรีพหิทธานุกรซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ จนเรียกได้ว่าเงียบไปเลยนะครับแต่ตรงกันข้ามกับ กลับได้เห็นการเคลื่อนไหวที่ดูแล้วเนี่ยพอจะมีความหวังมากกว่า นั่นคือการเจรจาแบบนอกรอบโดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว อย่างเช่นตัวแทนของประธานรัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมัทา นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยนะครับส่งตัวแทนที่เป็นกลุ่มชีอะห์เข้าไปประสานงานเข้าไปเจรจาทั้งผ่านอิหร่านแล้วก็มีการเจรจากันโดยตรงกับตัวแทนของกลุ่มฮามาสที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน แล้วก็ล่าสุดครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าในอีกสัก สองสาม วันนี้เนี่ยตัวประกันคนไทยอาจจะถูกปล่อยตัวออกมา วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนายมุกสุไลมานซึ่งเป็นเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร และนายเลอพงษ์สายิตนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านในฐานะตัวแทนประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทำหน้าที่ในการประสานงานช่วยเหลือแรงงานไทยที่ถูกจับกุมตัวไปเป็นตัวประกันได้แถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือตัวประกันนะครับโดยมุกสุไลมานเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ คนไทยยังปลอดภัยอยู่นะครับแม้ว่าจะยังมีการยิงจรวดแล้วก็ระเบิดอยู่ตลอดเวลาฮามาสขอให้หยุดยิง แต่ท้ายที่สุดเนี่ยอิสราเอลไม่ยอมหยุดแต่โอกาสหยุดยิงก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยโลกกำลังกดดันซึ่งเชื่อว่าจะมีการปล่อยตัวในเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าจะปล่อยอย่างไรเราระบุไม่ได้หรอกครับแต่ปล่อยตัวแน่นอน เราคิดว่าการช่วยเหลือของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการไปก้าวก่ายฝ่ายบริหารนะครับแต่เป็นการหาทางช่วยกันซะมากกว่า ส่วนนายเลอพงษ์เองก็บอกว่า กลุ่มฮามาสเนี่ยพูดตลอดเวลานะครับว่าเดี๋ยวจะปล่อยตัวแต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความปลอดภัย การปล่อยตัวในช่วงวิกฤตเช่นนี้เนี่ยจะมีอันตราย ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับได้มีการประชุมมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติขอให้หยุดยิงภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อจะได้ปล่อยตัวประกันแล้วก็ลำเลียงความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชน แต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับจากการเช็คข่าวไปตอนแรกบอกว่าจะปล่อยตัว ห้าสิบ คนในจำนวนนี้เป็นแรงงาน ยี่สิบห้า คน คณะทำงานของประธานสภาก็ประสานไปว่าขอให้เป็นคนไทยทั้งหมดได้ไหม ฮามาสบอกว่าจะปล่อยตัวจึงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะได้รับข่าวดีคิดว่าน่าจะไม่เกินสิบวันหรืออาจจะเร็วที่สุดก็คือ สองสาม วันนับจากนี้ไปแหละครับจะมีการปล่อยตัวเกิดขึ้นเขาต้องศึกษาความปลอดภัยก่อนนะครับว่าจะปล่อยณจุดไหน นั่นคือเรื่องตัวประกัน ที่เป็นคนไทยแม้ว่าจะเริ่มมีข่าวดีออกมาบ้างนะครับและก็คาดว่าจะเริ่มทยอยปล่อยตัวออกมา แต่ถ้าหากว่าเราสังเกตให้ดีเนี่ย เราจะเห็นว่าการเจรจาแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยล้วนจะมาจากแหล่งอื่นทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่รัฐบาลเป็นฝ่ายดำเนินการเลยนะครับ จนรัฐบาลเนี่ยกลายเป็นหน่วยงานเสริมเข้าไปซะอีกทั้งในกรณีของสงครามที่อิสราเอลหรือแม้กระทั่งในกรณีของสงครามในเมียนมาก็ตาม ขณะเดียวกันเนี่ยหากเชื่อมโยงให้เห็นภาพอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันที่สะท้อนให้เห็นถึงความไร้หลักการไร้มาตรฐาน ก็คือกรณีของนักโทษเทวดาทักษิณชินวัตรที่ยังพักรักษาตัวอยู่บนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละครับ พักมา เก้าสิบ วันแล้วนะครับ ด้วยโรคลึกลับรักษายังไงก็ไม่ทุเลาสักทีหนึ่ง จะบอกว่าอยู่ในขั้นโคม่าใกล้จะตายก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าไม่เห็นมีอาการทุกข์ร้อนจนผิดสังเกตของคนในครอบครัวเลยนะครับ ทุกอย่างมันดูแล้วลึกลับซับซ้อนจนผิดปกติ แต่ข่าวที่น่าจะยืนยันได้อย่างแน่ชัดก็คือว่าคาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวภายในเดือนธันวาคมนี้แหละครับ ความเคลื่อนไหวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรในฐานะที่เป็นนักโทษเทวดาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในกระบวนการยุติธรรมที่ไร้มาตรฐาน โดยเฉพาะจากฝ่ายรัฐบาลไล่มาตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งต้องกำกับดูแลกรมราชทัณฑ์ทุกอย่างดูแล้วเนี่ยน่าผิดหวังครับ เอาละครับ หากพิจารณาแล้วเรื่องทั้งสองเรื่องคือเรื่องกรณีตัวประกันคนไทยซึ่งส่วนใหญ่ตกอยู่ในอันตราย ไม่ว่าจะเป็นที่ฉนวนกาซาก็ตามหรือแม้แต่ในพม่าก็ตามส่วนหนึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไร้ศักยภาพของรัฐบาล ในการที่จะให้การช่วยเหลือส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ช่องทางช่วยจากแหล่งอื่นซะมากกว่าจนบางครั้งเนี่ยนะครับมีความปากไวจนซ้ำเติมปัญหาก็มี ขณะเดียวกันเนี่ยมาตรฐานในการบังคับใช้กฎหมายก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำร้ายกระบวนการยุติธรรมจนยับเยินนะครับจากกรณีของนักโทษเทวดาซึ่งกรณีหลังนี่แหละครับ ที่จะกลายเป็นตัวบั่นทอนรัฐบาลนะครับไม่ต่างไปจากการสะสมแต้มลบสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ